อ่ะสวัสดีกันตอนสายๆครับพี่น้อง ตกบ่ขาดเส้นขาดสายบ่ขาดเม็ดขาดหยังเลยฝน อ่ะนะครับเพิ่งจะเอื้อนนะครับ อืมอ่ะลำไยกับมันเจอฝนก็มันล่าเมียนแล้วบ่เนี่ย อ่ะ อืม น้ำสิล้นสาพี่น้องนะครับ <coughs> เฮาสิกว้างไปจะได้ละน้ำบ่เนี่ยมันจังสิ อันนั้นมันจังสิ สมดุลกันเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เลี้ยงนี่ยัน ขอขอด งบประมาณใส่อยู่พี่น้องนะครับ เฮ็ดคลองใส่ไก่รอบหน้าบ่หึ เพราะว่าน้ำมันหลายนะครับฮอดยามน้ำหลายนี่ มันบ่ได้ใช้ประโยชน์นะบ่ได้ใช้ประโยชน์ครับ ล้นถิ่มซื่อๆ แต่ตกหน้าแล้งมาเนี่ยสิหาน้ำหดต้นไม้ก็ยังยาก จูกโวกอยู่โกนสาพุ่น คือจานละว่าเหรอเฮ็ด ธนาคารน้ำว่าจะใส่หน้าเฮ็ดแหล่งเก็บน้ำว่าจะใส่ในหัวในสวนดีกว่าเป็นหยังช่วงหน้าฝนน้ำได้หลายนี่เฝ้ากลับไอ้เฝ้าเก็บเฝ้ากำไปหยังว่าท่านธนาคารน้ำแหม <coughs> นอกจากจะเอาลงไว้ใต้ดินแล้วเอาไว้บนดินก็ได้คือเก่าแหละแล้วว่า แม่นผู้ใดเอาปุ๋ยมาใส่มากัน มี มาใส่เป็นแต่ย่านเนี่ยนี่ <laughs> โอ้ย ปุ่นกองปุ๋ยเฮาพี่น้อง นี่นะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำเนาะ เพราะว่าหญ้าแปลงนี่ก็จะบ่ได้ใส่แล้วล่ะครับเพราะว่างัวก็บ่มีแล้ว นะครับอันที่เห็นอยู่นี่คือน้ำล้นออกจากสาเด้อพี่น้อง <coughs> น้ำล้นออกจากสานี่ครับซึ่งสาสองตัวสาตัวน้อยพุ่นสาตัวนี้พุ่นนะครับ ถ้าหากเฮ็ดเป็นคลองมานี่สิบ่คักบ่ นะครับเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่มานี่เลยเลิกจากสองเมตรกว้างจากสามเมตร ลงมานี่นี่นะไปนี่พี่น้องนี่ นะครับไปนี่เลยนี่นะครับ รอบไปหัน ตรงนั้นตั้มก็มูเฮ็ดเป็นหลุมเก็บน้ำใช่ไปยังนั่น นะครับ แล้วก็ดันขั้นคู่ขึ้นสีใหญ่ๆเจ้าหน่อย หาของมาปลูกใส่ให้คืออยู่จังสัน ให้คือทางนั้นนะครับให้อาจจะเป็นป่ากล้วยเป็น อ่าหมากไม้เป็นไม้ผลนะครับ แล้วก็คลองน้ำอยู่นี่ นะครับเฮ็ดเป็นคลองน้ำมานี่ จกลวงใส่กันกับสาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไง อ่ามองที่คิดว่าสิเฮ็ดเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง นี่ นะครับหน้าฝนกับสาใหญ่กับปล่อยออก สาน้อยก็ปล่อยออกนะครับ บ่ปล่อยออกบ่ได้เพราะว่า น้ำมันสิล้นนะครับน้ำมันสิล้นแล้ว ปุ่น เพื่อฟังแมบแมบเลย พอสังเกตมาสองปีแล้ว หน้าฝนยามใดนี่ มันจะเฮ็ดให้ต้นไม้เขาเสียหายนะครับถ้าเขาระบายออกแน่นี่มีมีร่างระบายน้ำออกแน่นี่ นะครับต้นไม้เขาจะบ่เสียหาย เดี๋ยวพาไปน้องไปเบิ่งเนาะ โดยเฉพาะสาตัวนี้นะครับ เพราะว่าฟังทางสวนยางลูกพี่ใหญ่มันบ่มีปองไปนะครับบ่มีปองน้ำไป แน่นอนแหละก็ล้นถนนขวมมานี่นะครับ ล้นถนนขวมมานี่เลยนี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูนี่ปุ่นน้ำ นะครับเฟื่อฟังเลยนี่นี่ หมักข้าว หมักฮุง หมากกำลังดุกๆอยู่นี่เจอ น้ำแซ่หากไงสิเป็นช่วงใดนี่ นะครับสังเกตว่าสองปีแล้วพี่น้องนะครับ ย่ำไหลก็ไหลจนเหลือน้ำก็ได้ นะพี่น้อง เบื้องห้างหมักเผากับน้ำเนี่ย ห่างกันบ่พอคืบเลยนะครับ แต่ข้อดีที่หมักเผามัน บ่ย่านน้ำเนี่ยนะครับ พูดนะพี่น้องเบื้องน้ำนู่น ก็เลยคิดว่าอยากจะเฮ็ดจังซี่บัดนี้ หางบประมาณจักน้อยนะครับ บ่บริจาคหรอกว่างบเป็นของนี่ละนะครับ เฮ็ดเป็นคลองส่งน้ำซะโดยการ นี่พี่น้องมันมันจะสอดไปนี่นี่คลองที่เศร้าทุ่งว่าวนี่ เดี๋ยวมานี่ ครับนี่ คลองมันจะลงไปนี่นะครับนี่ลงไปนี่นะครับ เฮ็ดเป็นคลองลงไปนี่นะครับกว้างจักสามเมตรเนาะเลิกจักสองเมตร ลงไปนี่สุดพุ่นเลยสุดขั้นแดนพุ่นละนะครับ แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นวักเป็นวักนะครับบ่แม่นคลองเลงเงา จกเป็นวักเป็นวักเป็นวักแล้วก็ตรงที่มันนั่นเฮาเว้นต่อกันนั้นเฮาจะเฮ็ดเป็นคล้ายๆครับไป คู่น้ำล้นนะครับ คือบ่ให้มันไหลพรวดทีเดียวนะครับถ้ามันเต็มตัวเทิงมันก็จะล้นลงไปหาตัวใต้ เต็มตัวนี้ก็จะล้นลงไปเรื่อยๆสินะครับตกหน้าแรงมากน้ำจะขังเป็นช่วงๆสินะ นะครับแล้วก็ ขึ้นมาทางนี้ก็จะเฮ็ดเป็นร่องน้ำเพื่อกันคล้ายๆกับเป็นร่องตัวเอล นะครับมานี่แล้วก็ขันขั้นคู่ใหญ่อยู่ตรงนี้ หลังจากจกดินขึ้นมาใส่ทางนี้แน่ใส่ทางนี้แน่เป็นขั้นคู่ใหญ่แล้วก็หาของมาปลูกคือจังปลากล้วยตรงนั้น นะครับแล้วตรงนี้บ่เนี่ยตรงที่เสาทุ่งว่าเนี่ยนี่ก็คือ ตรงที่จะโจกลัดมาหากันได้ป่ะเนี่ยลัดไปหาสระตัวน้อยนะครับเนี่ย โจกลัดไปหาสระตัวนั้นนะครับโจกลัดมานี่เลย มาลงคลองอันที่เสาทุ่งว่าเนี่ยนะครับนี่ลงไปนี้นะครับ อยากให้เห็นภาพนี่นะครับจกลัดมานี่เนี่ยสมมติว่าตัวนี้เป็นคลองแล้ว นะครับจกลัดแล้วมานี่นะครับ ข้างป้าคาเนี่ยนี่ป้องนี่ จกลงมานี่นะครับจกให้เลือกท่อกันกับคลองเนี่ยเส้นคลองสองเมตร ก็จะจกขั้นคู่ในสองเมตรขึ้นกันนะครับหอดย่ำน้ำฝนมาน้ำอยู่นี่อยู่สายนะครับจะล่นลงมาพี่มานี่ ล่นลงมาพี่ลงไปโฮมกันอยู่จุดร่วมน้ำอยู่ข้างล่าง นะครับตกนาแรงมากนะครับ น้ำสาลงนะครับมันเขินเขินจากตรงนี้นะครับ เฮาก็จะเหลือน้ำขังอยู่เป็นช่วงๆไปเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเด้ นะครับเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไปน้ำจะขังเป็นช่วงๆนะครับเมื่อเฮาเอาต้นกล้วยเอาผลไม้รากไม้หรือต้นไม้มาปลูกเฮาก็จะมีน้ำขึ้นมาหดเป็นช่วงๆนะครับ บ่ต้องบ่ต้องมาตักเอาอยู่สาใหญ่ บ่ต้องมาตักเอาอยู่พี่ไปหดพูนนะครับพี่น้องเขาจะมีแรงน้ำนำ ปีต่อไปถามมันคืออ่าฝั่งนั้นก็จะเฮ็ดเป็นร่องขึ้นกันนะครับ คล้ายๆกับคลองใส่ไก่รอบทีนะครับ ส่วนทางในนี่ก็จะปรับ ปลูกเขา สลับกับต้นไม้เพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็นคันหน้าใหญ่เด้เขาเฮ็ดเป็นคันหน้าใหญ่ให้รถเขามากวดคือเป็นคันใหญ่ๆแล้วก็ร่องมันนั่นเขาปลูกเขาไว้จะกินนะครับ หญ้านี่ก็คงจะได้เอาออกเพราะว่างัวบ่มีแล้วนะครับ ถ้าจงก็จะจงไว้ส่วนหนึ่งแต่ปีแรกที่จะเริ่มเนี่ยจะล่องล่องเบิงลึงหนึ่งไร่สักก่อน นะครับล่องเบิงหนึ่งไร่สักก่อนที่เขาจะ ล่องปลูกเบิงนะครับ น้ำแซ่แม่แม่พี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับดินนั่นบ่บ่ห่วงแล้วนะครับ ดินบ่ห่วงแล้วเพราะว่าเขาปรับปรุงได้ ได้ดีแล้วได้งามแล้วนะครับพี่น้องปลูกหยังลงไปก็ เป็นหมากเป็นผลหลดเนี่ยคือละหมอกละมุนห้องสินะครับหมากพริกหมากมาดจังสิก็ได้ผลแล้วนะครับ ฉะนั้นบ่ห่วงว่าดินบ่อุดมสมบูรณ์ดินบ่ดี พี่น้อง แม่มันบักพริกมันย่างต่ำหักเลย พี่น้องเบิ่งบักพริก แม่วิธีเก็บบักพริกให้ปิดตะดับใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะพี่น้องนะครับดินนะครับปรับปรุงได้ดีแล้วบ่บ่มีปัญหาบ่ขึ้นยากนะครับ ขึ้นยากอย่างเดียวก็คือน้ำเนี่ยแหละนะครับที่มันมาแซ่ต้นไม้เขาเนี่ย นะครับถ้ามันแซ่อยู่ทุกปีทุกปีบ่แม่ได้มีโอกาสงวยได้นะครับพี่น้องมีโอกาสงวยมีโอกาสเสียหายได้นะครับ ดินก้นสาดินเปรี้ยวดิน นั่นเขาสามารถปรับปรุงได้เนี่ยจนกลายเป็นดินดีมีคุณภาพ ปลูกยังก็ขึ้นปลูกยังก็ขึ้นพี่น้องเมื่อพริกแก้วๆเลย นะครับก็เรียกว่าขึ้นจากจกนะครับพี่น้องจกล่วงใช่กันหลังจากได้คล้องแล้ว หลังจากได้คล้องใส่ไก่ ใส่ไก่ใส่ห่านแล้วมันเฮ็ด คล้องไงเติบอยู่นี่ จกรัดมันนี่เลยนี่พี่น้อง นะครับจกรัดมันนี่เลยนี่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  ออกไปหาสานะครับ ออกไปหาสาตัวนี้นะครับ คล้องนี่เลือกสองเมตร คล้องตัวนี้ก็จะสองเมตรที่กันนะครับฮอดหนาน้ำมานี่ ก็ให้มันลงมานี่ลงไปพุ่นนะครับ บ่ต้องให้มันแซ่ต้นไม้เฮานะครับระดับน้ำก็จะอยู่ นะครับจะจะบ่ขึ้นมาล้นปานนี้นะครับระดับน้ำจะ มีฟังมีหยังให้เห็นนะครับพี่น้อง ตกหนาแรงมากนะครับ น้ำเฮาก็จะขังเป็นช่วงเป็นช่วงคือจังเศร้าทุ่งว่าแหละเพราะว่าเฮาจกไปคล้องเงาไปแล้วเฮาก็จะมีขันเป็นล็อกเป็นล็อกขันต่ำๆนะครับเพชรเป็นคล้ายๆกับไฟน้ำล้นเนี่ย พอมันเต็มมาระยะหนึงเมื่อจะล้นลงไปอีก ล้นลงไปหาอีกล็อกหนึ่งสินะครับเฮาก็จะมีน้ำไว้ใส่นะครับหลังจากปลูกต้นไม้ปลูกหยังจังซี่ นะครับเฮาก็บ่จำเป็นต้องมา สูบเอาน้ำอยู่ สาใหญ่นะครับเพราะว่าเฮามีน้ำเป็นขังเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นช่วงเป็นช่วงของคลองใส่ไก่เยอะแล้วเฮาก็จะเอาตัวนั้น ใส่หดต้นไม้เลยนะครับ จากนั้นก็จะหา ต้นไม้มาปลูกนะครับ อาจจะลงเป็นไม้หมากไม้พ้นไม้หยังก็ว่าไปเนาะ คือฟังท่านนะครับฟังท่านเป็นขั้นหน้าใหญ่ปลูกของใส่ก็ได้ผลแล้วนะครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่งจะเข้าพี่น้อง นี่พี่น้อง เมื่อได้คันคู่ใหญ่จังซี่บ่หลังจากเขาจกเป็นร่องละนะครับทางนี้ก็จะเป็นร่องเนาะทางนี้ก็เป็นร่องคูนขึ้นมาเป็นดินนี่เขาก็จะได้มองปลูกของบัดนี้ นะครับว่าจะเป็นปลูกกล้วยปลูก ผลไม้รากไม้หรือไม้ยืนต้นนี้ยังก็แล้วแต่นะครับ แต่ก่อนเขาจะปล่อยเป็นว่างไว้ซื่อๆเนาะครับ นี่พี่น้อง เป็นค่อนคู่เป็นนี่เลย แรกๆก็จะลงกล้วยจังซี่ละนะครับนอกกล้วยก็แถวนี้ก็ได้นะ ลงกล้วยให้กล้วยติดแล้วก็ลง ไม้ยืนต้นมานี่นะครับอาจจะเป็นหมักม่วงหมักมี่ผลไม้รากไม้หรือลำยอกลำไยยังก็แล้วแต่ละนะครับที่เขาจะหามาปลูกนะครับตกหน้าแล้งมา น้ำที่จะใส่รถนะครับมันก็จะมีขังอยู่ในคลองเขาอยู่แล้วนะ ถ้าบ่มีเลี้ยเขาก็สามารถสูบมาได้นะครับเพราะว่ามันมีร่องอยู่แล้วว่าเถอะ มันมีร่องต่อมาหาคลองเขาก็สามารถ สูบ เข้ามาในคลองได้เลยนะครับ เขาก็จะมีน้ำใส่ไม่จำเป็นต้อง ได้เกี่ยวไปหาบน้ำอยู่พูน เอามาหดต้นกล้วยอยู่พี่ มาไว้ตายแบบนี้นะครับ อาจจะใส่ งบเนี่ยจังน้อยแต่กับบ่เป็นหยังเนาะเพื่อ ระยะยาว สำหรับระยะยาว นะครับนี่ แต่ข้างหน้าใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละเขาจะมีน้ำปลูก จากนั้นหลังจากมันเป็นหมากเป็นผลไปเขาก็มีที่ดูแลเอาไปนี่ ล็อกกลางนี่ก็จะ ปลูกเขาไว้จะกินนะครับ บ่ไหวซื้อเขากินมาสองสามปีแล้วโอ้ตาย เขาน้ำมือจะแพงพี่น้องนะครับ เขาน้ำมือจะราคาแพง สอบหนึ่งสี่สิบกิโลนี่ พันสามพันสี่นะครับพี่น้อง คนคนกินหลายไปเนี่ย เช้าทุ่งนี่กินหลายเดือนหนึ่งตกสองสอบก็ตกสองพันกว่าบาท นะครับ แต่เฉพาะกินเขาอะ เดือนนี้บุมีเงินบ่ได้กินซ้ำ นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลองปักหลักปักหยางเบิ่งนะครับพุละ การจะเฮ็ดจริงๆก็คงจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ หลังจาก น้ำแห้งน้ำหยังพุละนะครับ ตกแล้วก็พุ่นปี ฝนมาฟ้าไหม้พุละจังสีอัน ได้นั่นบัดนี้ นะครับจะช่วงแรกนี่จะเฮ็ดไว้เลย นะหางบจังหน่อย เกิด โชคดีหรือมันนะถือเลขสร้างเสียละห้วย นี่พี่น้อง ตรงนี้นะครับ จกไปล่องไปเลยนี่เอาดินเขาเปื้อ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 ท่านี่ให้มันกว้างเอามาอีกท่านี่ก็ใส่ขอบดิน ขั้นคู่เข้าไปเป็นร่องน้ำ ไปฮอดหันก็แงกลงไปมันเป็นตัว L วะเถอะ มุมตัว L เขาก็โจกลวงใส่กันกับสา ปลูกลงไปบ่นี่นะครับยายแก้วผู้มักปลูก ก็จะไปหานอกล้วยมาปลูกบ่นี่ นอกล้วยเขาอยู่ทั้งคุณ ครับหลังจากปลูกนอกกล้วยแล้วก็ ปลูกไม้ยืนต้นสลับกันไปอาจจะเป็นพวก ไม้หมากไม้ผลอยากกินหมากยังปลูกเถอะตัวบ่นี่ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งไว้นะครับ เพราะว่าเจอมาสองปีแล้วน้ำมาเต็มๆนะครับบ่ได้ใช้ประโยชน์นะครับพี่น้องบ่ได้ใช้ประโยชน์ ปล่อยให้ล้นถิ่มซื่อๆนะครับ ตกหน้าแล้งมาสิหาน้ำหดต้นไม้ก็บ่มีนะครับอันนี้เป็นการเฮ็ด ร่างเก็บน้ำนี่พี่น้องยกลัดขึ้นไปนี่เลยนี่ ลงมาพี่ครับลงไปบนเลยครับเอาคลิปนี้คงพอกันแค่นี้สักก้อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับพาพี่น้องมายางเบิ้งผังเบิ้งเผิงซื่อๆหรอกนะครับ ว่าเขาจะเฮ็ดจังไดเพราะว่าเห็นปัญหามันแล้วนะครับพี่น้องอ่ะคลิปหน้าจะพอกันพี่น้องคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ จะได้นำสาระดีๆฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้มาว่างแผนซอยกันมาเถอะยางเตะงาพริกหักคอเลาะนะครับอ่ะเดี๋ยวจะไปเฮ็ดแก้วอันที่มันหักนะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับเห็นบ่นี่ปรับปรุงดินได้ดีแล้วมันก็งามสิละ